ส่วนแผนกส่งเสริมสุขภาพและเวชกรรมป้องกันโรงพยาบาลค่ายจิรประวัติได้ร่วมกับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 7 ดำเนินการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุการช่วยฟื้นคืนชีพหรือการทำ CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติหรือเครื่อง AED เพื่อเสริมสร้างความพร้อมด้านการแพทย์ฉุกเฉินในการดูแลทหารใหม่ได้อย่างทันท่วงทีค่ะณบริเวณหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 4การฝึกในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่หน่วยฝึกได้มีความรู้ความเข้าใจและมีทักษะที่ถูกต้องในการช่วยชีวิตในสถานการณ์วิกฤตเช่นภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันการหมดสติหรืออุบัติเหตุระหว่างการฝึกซึ่งอาจเกิดขึ้นได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะโดยทางกองทัพบกให้ความสำคัญกับการดูแลช่วยชีวิตอย่างทันท่วงทีตลอด 24 ชั่วโมงตามมาตรการของกองทัพบกเพื่อคุ้มครองความปลอดภัยของทหารใหม่ในทุกสภาวะ หลังการฝึกค่ะทางเจ้าหน้าที่หน่วยฝึกและทหารใหม่มีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นในการดำเนินขั้นตอนการช่วยชีวิตสามารถประยุกต์ใช้ทักษะ CPR และ AED ในสถานการณ์จริงได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพเป็นการยกระดับมาตรฐานการดูแลทหารใหม่ให้รัดกุมยิ่งขึ้นสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกองทัพบกในการดูแลน้องคนเล็กของกองทัพบกให้มีความปลอดภัยสูงสุดในทุกขั้นตอนของการฝึกด้วยความมุ่งมั่นตามนโยบายของกองทัพบกกรมแพทย์ทหารบกและมณฑลทหารบกที่ 31 โรงพยาบาลค่ายจิรประวัติค่ะยังคงยึดมั่นในเรื่องของการดูแลทหารใหม่ในทุกมิติทางด้านสุขภาพกายและสุขภาพใจเพื่อให้มีความพร้อมมีความสุขและความปลอดภัยอันเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนากำลังพลคุณภาพของกองทัพบกอย่างยั่งยืนและพร้อมปฏิบัติหน้าที่เพื่อประเทศชาติอย่างเต็มภาคภูมิค่ะ